สวัสดีครับ ผมบาสเบนโปรโมชั่นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Atta Auto House นะครับ นี่ บนถนนราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็จะมีจัดอีเวนต์พิเศษนะครับ ก็คืออีเวนต์ Factory Warehouse Sale นะครับ เป็นการจัดแคมเปญพิเศษนะครับ ราคารถเหมือนหน้าโรงงานเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่เราก็มาอยู่กับภายในโชว์รูม Atta Auto House นะครับ ก็วันนี้เราจะเห็นว่ามีรถหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น A Class C Class E Class รวมถึงรถสปอร์ตด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C Coupe E Coupe CLS มีให้ชมทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดในแต่ละคันนะครับ ว่ารถรุ่นไหนราคารถแรงๆผมพาไปชมเลยครับ และนี่ก็คันแรกที่ผมจะขอนำเสนอเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น C Class นะครับ ก็จะเป็นรถที่ไซส์กระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เน้นขับคล่องตัวในเมืองนะครับ แต่ว่าสมรรถนะนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ดีเยี่ยมแน่นอน สำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซล ก็จะเป็นรุ่น C220D นะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับคนชอบรถที่แรงมากกว่านั้นอีก เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ก็จะเป็น C300e Avantgarde เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขอขายราคาพิเศษเลยครับผม ปกตินะครับ ถ้าเป็นราคาเครื่องดีเซลเนี่ยจะอยู่ 2,479,000นะครับ และไฮบริด 2,599,000นะครับ เราขายราคาเดียวเลยครับ 2,190,000 บาทนะครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นแบบสปอร์ตล้อแม็ก 5 ก้านคู่นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบคันเลย ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยครับ สวยครับ รุ่นนี้ใครหารถที่ขับขี่ในเมืองนะครับ ก็คล่องตัวด้วย แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดสบายหายห่วงครับกำลังเหลือเฟือครับ เดี๋ยวพาไปดูคันถัดไปครับ และเราก็มาอยู่กับรถสปอร์ตของรุ่น C Class นะครับ อันนี้ก็จะเป็น C 200 AMG Dynamic นะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ต 2 ประตูนะครับ 4 ที่นั่ง มากับชุดแต่ง AMG หน้ากระจังเป็นแบบ Diamond Grille ไฟหน้าก็เป็นชุดเต็มระบบเลยครับ เป็น Multi Beam LED แล้วก็ตัวล้อแม็กก็5ก้านคู่ของ AMG ครับ ภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้สามารถเลือกได้ 2 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าจะเป็นเบาะแดงนะครับสำหรับตัวรถที่เป็น สีขาวหรือสีดำนะครับ ภายในสวยงามครับ หน้าจอเป็น หน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่น Minor Change นะครับ มาพร้อมกับไฟตกแต่ง Ambient Light นะครับ 64 สี นะครับ ช่วงกระจกนี้โค้งสวยมากๆครับ การลาดของหลังคาสวยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ สวยงามมากๆมีฟังก์ชันนะครับใช้เท้าเปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยครับ รุ่นนี้เป็นออปชั่น Keyless Go ด้านบนเป็นหลังคาแก้วนะครับสามารถเปิดซันรูฟได้ นี่ครับ และนี้ก็มาอยู่ใน รถเก๋งขนาดกลางนะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับในรุ่น E-Class คันนี้คันแรกที่โชว์อยู่จะเป็น E220D นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล และแน่นอนครับก็รุ่นนี้เอาใจคนที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลแบบประหยัดประหยัดเลยครับวิ่งทางไกลก็ประหยัดครับวิ่งในเมืองยังไงก็ประหยัดรุ่นนี้นะครับ ราคาเลยดีกว่าครับรุ่นนี้ราคา 3,399,000 บาทครับขอขายราคาพิเศษนะครับ 2,999,000 บาทครับ จะได้ชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยครับหน้ากระจังแบบนี้ แล้วก็ล้อแม็กลาย5ก้านนะครับ และสำหรับภายในก็ตกแต่งวัสดุด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ภายในก็ ยังคงความหรูหราครับ พวงมาลัย3ก้าน ไฟ Ambient Light 64 เฉดนะครับแล้วก็ตกแต่งภายนอกนะครับโอ้โหมีคิ้วโครเมียมให้แบบนี้เลย นะครับ ชายกันชนสเกิร์ตด้านข้างก็มีโครเมียม นะครับ ล้อแม็กแบบนี้ และสำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นปลายท่อแบบคู่โครเมียมแบบนี้เลย นะครับ ที่เก็บของสำหรับรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างใหญ่ครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่ด้านหลังนะครับก็จุของได้เต็มที่เลยครับ ย้ำราคาอีกทีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 2,999,000 บาทครับ และคันถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็น E-Class เช่นเดิมครับแต่ว่าจะมาในเครื่องยนต์ไฮบริด Plug-in นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น E 300e Avantgarde นะครับ ราคานะครับรุ่นนี้อยู่ 3,190,000 บาท ราคาพิเศษเอาไปเลยครับ 2,850,000 บาทครับ ชุดแต่งเป็นแบบนี้เลยครับ Avantgarde แบบสปอร์ต ไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็น LED High Performance นะครับ มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับลายล้อแม็กนะครับจะเป็นลาย5ก้านคู่ลักษณะนี้เลย ดีไซน์สวยงามนะครับ และสำหรับภายในนะครับรุ่นนี้ถ้าตัวรถขาวหรือตัวรถดำนะครับก็จะมีเบาะสีน้ำตาลให้เราเลือกแบบนี้เลย นะครับ ภายในก็ไฟ Ambient Light มีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอรุ่นนี้ก็จะได้เป็น Wide Screen Cockpit นะครับ ขอบกระจกก็ยังตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมเพื่อความหรูหราเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้พิเศษนะครับสำหรับด้านหลังก็จะเพิ่มตัวระบบเขาเรียกว่า ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะครับเพียงแค่กดปุ่มเฉยๆครับ เวลาปิดก็กดปุ่มได้เช่นเดียวกันครับ นี่ครับ ออปชั่นครบครับ ปลายท่อเป็นท่อโครเมียมคู่เลยแบบนี้เลยครับ สวยงาม แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในรุ่น E 300 E AMG Dynamic รุ่นนี้เอาใจคนที่แบบชอบออปชั่นแน่น ๆ นะครับ มาดูในเรื่องของชุดแต่งกันดีกว่าครับ ชุดแต่งรุ่นนี้ก็จะได้ชุดแต่ง AMG นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟระบบ multi-beam มีไฟสูงอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีระบบ Distronic นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีกล้องด้วยครับ กล้อง 360 องศาสำหรับล้อแม็กนะครับ เป็นลาย 5 ก้านคู่แบบนี้เลยครับ เป็นล้อของ AMG นะครับ แล้วก็ตัวจานเบรกก็จะมีรูระบายความร้อนนะครับ มีตัวปั๊มเบรกที่เป็นตกแต่งด้วย Mercedes Benz นะครับและด้านบนนะครับ จะสังเกตว่าจะมีตัดด้วยสีดำซึ่งรุ่นนี้จะเป็นหลังคาแก้วนะครับ ก็สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับ ก็โดดเด่นนะครับ เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวรถสีขาวนะครับ และสำหรับตรงมือจับนะครับ เป็นโครเมียม ก็รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของออปชั่น Keyless Go สามารถเข้าออกได้แค่ใช้มืออย่างเดียวครับ ไม่ต้องกดกุญแจเลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นมีไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ข้างๆ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ และสำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ ภายในรุ่นนี้ก็โอ้โหหรูมากๆ แต่นี่ห่อไว้นะครับพอดียังใหม่อยู่เลยครับรถใหม่ๆ ต้องย้ำเลยนะครับ ว่าราคาเหมือนมาจากโรงงานเลยครับ รุ่นนี้เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังพิเศษนะครับ จะเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของความละเอียดนุ่มนะครับ เลือกสีได้นะครับสำหรับตัวรถสีขาวหรือสีดำก็จะมีเบาะสีดำให้เลือก หรือจะเป็นเบาะน้ำตาลก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเลย นี่ด้านท้ายสำหรับรุ่น AMG ก็แบบนี้ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับ แต่อย่าเพิ่งไปดูคันถัดไปราคาคันนี้ก่อนครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ 3,770,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษ เอาไปเลยครับ 3,450,000 บาทครับ รถใหม่นะครับผมเรื่องนี้เราก็ยังจะมีโชว์รถในส่วนของตัว Mercedes AMG ด้วยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น C43 Coupe นะครับก็อันนี้จะเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับ เครื่อง 3,000 ซีซี 390 แรงม้าครับ อันนี้ก็เน้นแบบคนที่ชอบความแรงนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ E-Class นะครับ อันนี้เป็น E 4 ประตูนะครับผม E 53สวยงามดุดุโหดๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชั้น 2 ดีกว่าครับ ไปชมกันครับ บันไดก็จะมีบันไดที่ แบบดิจิตอลเลยครับ สวยงาม ก็ใครสนใจดูรถเบนซ์อยู่นะครับ ก็เรียนเชิญ บันไดสวยมาก ขอย้ำนะครับว่าแคมป์อีเวนต์นี้นะครับ ก็จัดแค่ 2 วันนะครับ วันที่ 1 และวันที่ 2 นะครับ พฤษภาคม โอ้อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนก็มีอีกเยอะเลยครับ C Class E Class นะครับ แล้วก็มี GLC ครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ดีเซล รุ่นคูเป้ก็มีครับ รุ่นนี้ GLC Coupe และนี่ก็เป็น GLC รุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำเลยนะครับ เป็นรุ่น GLC 220D ราคานะครับอยู่ 3,239,000 เอาราคาพิเศษไปเลยครับ ตอนนี้ 2,899,000 ครับ ราคาต่ำกว่า 3 ล้านเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แบบนี้เลยครับ ชุดแต่งแบบออฟโรด ลายล้อแม็กนะครับ เป็น 5 ก้านคู่ แบบนี้ครับ แบบปัดด้านเลยครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างให้แบบนี้เลยครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมตามกรอบกระจก แล้วก็ตัวราวแหลกหลังคาด้วย ส่วนภายในนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ประหยัดครับ เครื่องยนต์ดีเซล นะครับ เครื่อง 2,000 ซีซี แรงม้าอยู่ 194 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ 400 นิวตันเมตร ผมว่ารุ่นนี้แรงม้าแรงบิดเหลือเฟือนะครับ วิ่งต่างจังหวัดก็ดีครับ วิ่งในเมืองผมว่าก็ยังจอดง่ายนะครับ รุ่นนี้เป็น minor change นะครับ ไฟท้าย จะเป็นทรงบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายนะครับ รุ่นนี้ ไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าข้อดีก็มีนะครับ ผมว่า ถ้าคนใช้ยาวๆนะครับ ในเรื่องของ maintenance ก็ต่ำนะครับ ค่าอะไหล่ก็ถูกนะครับ บางทีก็ผมว่าไม่ได้หนักมากนะครับ ก็ ออกแรงนิดนึงครับ มีโช้คช่วยอยู่ครับ อ่ะแต่ถ้ายังไม่สะใจครับ ก็จะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น AMG GLC 220D AMG นี่ครับ ด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยแบบ Diamond Grille สเกิร์ต AMG ล้อแม็ก AMG ลาย5ก้านคู่ ด้านหลังคาจะเป็นหลังคาแก้วนะครับแต่ว่ารถสีดำมันจะกลืนๆกันไปครับ แต่ว่าออปชันรุ่นนี้ก็จะเยอะกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันแล้วก็ไฟสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเตือนจุดอับสายตาเหมือนกัน แล้วก็ตัวภายในก็ตรงหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้จะเป็นดิจิตอลแล้ว นะครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางนี้ก็สัมผัสได้ พวงมาลัย AMG นะครับ เครื่องเสียงรุ่นนี้ให้เป็น Burmester มาเลยครับ ท็อปสุด แล้วก็ ที่มือจับประตูนะครับอันนี้เป็นโครเมียมก็เป็น Keyless Go มาให้เลย แล้วก็แน่นอนครับตัวท็อปมันก็ได้ทุกอย่าง ฝากระโปรงท้ายเป็นระบบไฟฟ้า ใช้เท้าเปิดปิดได้ รุ่นนี้ก็จุของแบบเต็มๆไปเลยครับ กดปิดได้ด้วยไฟฟ้าครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,699,000 บาทครับราคาพิเศษนะครับลดไปเลย 200,000 ครับ อยู่ที่ 3,499,000 บาทครับ แต่ถ้าบางคนมองว่ารูปทรงมัน ยังไม่โดนใจนะครับมันก็จะมีอีกคันหนึ่งที่เป็นทรงคูเป้ครับ รุ่นนี้ครับ GLC 220D Coupe 4MATIC รุ่นนี้ได้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็ลายล้อแม็กจะเป็นลายแบบ Two Tone นะครับอันนี้เอกลักษณ์รุ่นนี้เลยเป็นช่วงหลังคาด้านหลังนี่จะลาดลง สวยงาม เป็นแบบรถสปอร์ตเลยครับ แล้วก็ตรง เวลาเปิดฝากระโปรงท้ายก็กดตรงดาวนี้ได้เลยครับ และสำหรับภายในรุ่นนี้นะครับก็จะมีให้เลือกเบาะดำหรือจะเป็นเบาะดำสลับแดงก็มีเหมือนกัน นะครับ นี่ครับภายในก็เหมือนในรุ่น GLC ทั่วๆไปเลยครับ อันนี้จะได้ในเรื่องของทรงรถสวยงาม นะครับ สำหรับราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 4,040,000 บาท นะครับ ลดไปเลย 200,000 ครับ 3,840,000 บาทครับ ถัดมานะครับจะเป็นคันข้างๆกันก็จะเป็น CLS 300D AMG Premium นะครับ และในปีนี้ก็จะมีการ ปรับในเรื่องของฝากระโปรงใหม่นะครับจะเป็นฝากระโปรงที่มีเส้นตรงนี้ตกแต่งบนฝากระโปรงนะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาด้วย นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น รถที่มีดีไซน์เป็นแบบคูเป้แต่ว่ามี4ประตูนะครับหน้าตาโฉบเฉี่ยว ออปชั่นครบครับรุ่นนี้ประกอบในประเทศเราราคาอยู่ที่ 4,430,000 บาทนะครับก็ลดไปเลย 300,000 บาทนะครับเหลือ 4,130,000 บาท สำหรับภายในนะครับก็จะเป็นลายไม้ หน้าจอเป็นแบบ Widescreen Cockpit รุ่นนี้ออปชั่นครบครับเบาะ Nappa เรียบร้อยเครื่องเสียง Burmester นะครับกระจกมองข้างเตือนจุดอับสายตามีให้ระบบ Distronic หน้ากระจังมีให้นะครับแล้วก็ตัวโครเมียม เป็น Keyless Go เช่นเดียวกันล้อแม็ก AMG นะครับ5ก้านคู่แบบนี้เลย แล้วสำหรับด้านท้ายนะครับเป็นไฟ LED เหมือนกัน นี่ปลายท่อคู่ ก็กดที่โลโก้สำหรับการเปิดฝากระโปรงนะครับ ที่เก็บของโอ้โหเหลือเฟือครับรุ่นนี้สามารถพับเบาะเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับแล้วก็กดปิดเปิดปิดด้วยเท้าได้เหมือนกัน รุ่นนี้ออปชั่นเต็ม และนี่ก็เป็นรถ GLA ราคา โคตรคุ้มค่าครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับลดไปเลย 200,000 ครับ 1,799,000 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาคุ้มค่านะครับชั่วโมงนี้เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ ประหยัดน้ำมัน มีระบบ turbocharger ด้วยนะครับ สำหรับภายในนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น เบาะสีเบจ สวยๆงามแบบนี้เลยครับ ดูโปร่งนะครับดูโล่ง พวงมาลัย3ก้านแบบนี้เลยครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay ได้นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับบันทึกตำแหน่ง ที่นั่งได้3ตำแหน่งเช่นเดียวกัน ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แหลกหลังคา ไฟท้ายแบบ LED ท่อคู่นะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ แมนนวลนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าออปชั่นน้อยๆมันก็ดูแลน้อยครับ สำหรับรถทุกคันที่แจ้งไปก็รับประกัน3ปีนะครับไม่จำกัดระยะทางมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับรถเสียต่างจังหวัดเรายกให้ และอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีเทา อันนี้ก็จะ สีเทา สีเทาก็ดูสวยนะครับ เหลือ2สีนะครับสีเทาแล้วก็สีดำ แล้วแต่ชอบเลยครับ รถเหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับรถรุ่น GLA รุ่นนี้ ราคา 1,799,000 บาทครับ ผมก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับมันก็ยังมีรถ Certify ราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับว่ามันน่าสนใจขนาดไหนราคาดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วผมก็มาพามาชมก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น CLS 300D แต่คันนี้ต้องบอกว่าขายไปแล้วนะครับ ราคาพิเศษ ส่วนคันเหลืองนี้นะครับเป็น A Class 200 ราคาพิเศษนะครับ จากราคาเต็ม 2,490,000 บาทนะครับ เราขายลดไปเลย 400,000 2,090,000 บาทครับ แถมแรปให้ทั้งคันแบบนี้กันหินได้ด้วยครับ แต่ไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับ รุ่นนี้ สวยเลยครับ เป็นสปอร์ตขับขี่ในเมืองสบายๆครับ แล้วก็ส่วนคันถัดมานะครับ จะเป็น C Class รุ่นนี้เป็นในเครื่องยนต์ 300E เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด ปลั๊กอินนะครับ อันนี้กำลังแรงม้าเหลือเฟือ ดูราคากันเลยดีกว่าครับ อันนี้เอาไปเลยครับ ราคา 2,090,000 บาท ราคาเต็ม 2599 ลดไปเลยนะครับ 500,000 บาท สวยๆ แรงๆ อย่างนี้เลยครับ ราคา 2 ล้านต้น อันนี้ก็คันถัดมาเป็นคูเป้นะครับ แต่คูเป้คันนี้ก็ขายไปแล้วเช่นกันครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็น C43 คูเป้ 4MATIC นะครับ อันนี้ก็เอาใจสายแรงเลย เครื่อง 3,000 cc V6 นะครับ คันนี้สวย ดูราคากันเลยครับ รุ่นนี้ราคานะครับ 4,220,000 บาท ราคาเอาไปเลยครับ 3,590,000 บาท รุ่นนี้แถมแรปให้เลยนะครับ แรปสีเทาด้านแบบนี้เลยครับ สวยงาม เอาไปใช้ต่อได้ด้วยครับ กันหิน แต่ถ้าไม่ชอบลอกออกได้นะครับ ระบบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก็เป็นแบบ AMG เลย เครื่อง 3,000 cc 390 แรงม้า ไฟหน้า LED Multi Beam ล้อแม็ก แบบนี้เลยครับ ของ AMG 5 ก้านคู่ แล้วก็ยังมี S Class นะครับ S Class 560 S Class 350 นะครับ โอ้ S Class มีหลายคันครับ ราคานะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ราคา 6999 นะครับ เหลือเพียง 559 ราคาพิเศษเลยครับ ใครหารถไซส์ใหญ่ๆ หรูๆ นั่งสบายนิ่มๆ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าประหยัดไปเป็นล้านนะครับ และนี้ก็มาเป็นรถ Certified ในรุ่น E-Class นะครับ รุ่น E 350e Avantgarde นะครับ เป็นชุดแต่ง Avantgarde ตอนนั้นรุ่นนี้ขายอยู่ประมาณ 3,580,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็ลดราคาลงมาเหลืออยู่ 2,790,000 บาทครับ ราคาพิเศษเลยครับ ใครหารถสภาพดีๆนะครับ ป้ายแดงแบบนี้ และนี่ก็เป็นรุ่น Exclusive นะครับ E 350e Exclusive อันนี้ก็ออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เน้นการดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับ เน้นความหรูหรา ไฟหน้าก็เป็น multi-beam แล้ว ลายล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก 19 นิ้วนะครับ multi-spoke กล้องรอบคันนี้ให้นะครับ รุ่นนี้ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยครับ หน้าจอ widescreen cockpit รุ่น Exclusive ก็จะเน้นความหรูหรานะครับ ถัดมานะครับ AMG แต่เดี๋ยวไปดูราคาคันรุ่น Exclusive รุ่นนี้ก่อนครับ Exclusive รุ่นนี้นะครับ เหลืออยู่ 2,890,000 บาทครับ และสำหรับ AMG รุ่นนี้นะครับ เป็น 350e AMG Dynamic แต่งครบๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็ก AMG ไฟ multi-beam หลังคาด้านบนเป็นหลังคาแก้วนะครับ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ออปชั่นครบ กล้องรอบคัน พวงมาลัย AMG อันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ถ้าเป็นสีเทา นี่ครับ เครื่องเสียงครบ ลำโพง Burmester นี่ก็เป็น E-Class อีกคันหนึ่งครับ เป็นรุ่นท็อป E 350e AMG Dynamic เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้พอสีดำจะได้ภายในที่เป็นสีน้ำตาลครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ แบบนี้เลยครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 2,990,000 บาทครับ ราคาเต็มสำหรับรุ่นนี้นะครับอยู่ 4,190,000 โอ้ก็ถูกไปเป็นล้านเลยครับรุ่นนี้ E Coupe ก็มีนะครับสำหรับ E Coupe อันนี้ไม่น้อยมากๆอันนี้เป็นสีขาว นี่ครับ ข้างเบาะข้างในก็เป็นเบาะดำสลับแดงนะครับ ราคาปกติอยู่ 4,390,000 นะครับราคาพิเศษเหลืออยู่ 3,990,000 บาทครับ ใครชอบรถสปอร์ต อันนี้ราคาคุ้มค่าครับไม่วิ่ง ไม่กี่ร้อยโลเองครับ แล้วก็มีอีกคันครับสีดำ เลือกได้เลยครับจะขาวจะดำ นะครับ ราคาเราให้เท่าๆกันเลยครับ 3,990,000 บาท เลือกก่อนจองก่อนนะครับรถ Certify เป็นไงบ้างครับสำหรับรถใหม่แล้วก็รถ Certify ของเราก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ไม่ว่าจะรถใหม่ก็ราคาถูกราคาเหมือนหน้าโรงงานเลยครับแล้วก็รถ Certify ก็ถูกไปบางคันก็ถูกเป็นล้านเลยครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ แล้วไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับก็สามารถ ทักมาทางไลน์ก็ได้โทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับผมนะครับ 0802846149 นะครับ เราสามารถที่จะส่งรูปภาพไลฟ์สดไปให้ดูได้เลยครับ แล้วก็จองก่อนนะครับเลือกรถก่อน และแน่นอนครับแคมเปญพิเศษมีแค่2วันนะครับวันที่1และวันที่2นะครับยังไงก็ขอ กำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ channel ของเบนซ์โปรโมชั่นเราด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ